ในสถานการณ์โควิดแบบนี้นะครับ หลายๆคนคงจำเป็นที่จะต้องอยู่บ้าน บางคนอาจจะต้องกักตัว บางคนอาจจะต้องดูแลรักษาสุขภาพตัวเอง แน่นอนครับ channel ของเรานะครับ เป็น channel ที่พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของการถ่ายภาพ การถ่ายวิดีโอ ซึ่งกิจกรรมของการถ่ายภาพ การถ่ายวิดีโอเนี่ย แน่นอนครับ โดยส่วนใหญ่เราจำเป็นที่จะต้องออกไปทำงานกันนอกบ้าน และด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า หรือว่าโควิด สิบเก้า เนี่ย ที่ตอนนี้ จากข่าวนะครับ เราเห็นได้ว่าสถานการณ์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะแย่ลงเรื่อยๆ ผมยังมองไม่เห็นความหวังครับ ว่าเราเนี่ย จะผ่านพ้นอุปสรรค เหล่านี้ ไปได้เมื่อไหร่ หวังนะครับว่าสักวันหนึ่งเนี่ยมันจะผ่านพ้นไปได้ แล้วเราเนี่ยจะสามารถกลับมาทำสิ่งที่เรารัก สิ่งที่เราชอบ มาประกอบอาชีพที่เราจำเป็นที่จะต้องออกไปนอกบ้าน ตัวผมเองนะครับ มีอาชีพเป็นช่างภาพ มีอาชีพเป็นช่างวิดีโอ มีอาชีพที่จะต้องทำงานเกี่ยวกับกล้อง ถ่ายภาพ ถ่ายวิดีโอ อาชีพหลักของผมคือการออกไปถ่ายรูปนอกบ้าน แต่วันนี้ผมไม่สามารถที่จะออกจากบ้านไปไหนได้ ผมยังไม่ได้ป่วย ผมยังไม่ได้ติดโควิด แต่ผมไม่อยากที่จะออกไปเสี่ยง ไม่อยากที่จะออกไปรับเชื้อข้างนอก เพื่อที่กลับเข้ามาแล้วก็มาแพร่กระจายสู่คนในบ้าน ผมขอขอบคุณคนดูของผมมากๆนะครับ เมื่อวานนี้มีน้องคนหนึ่งคอมเมนต์เข้ามาว่าทำไมช่องของเราเนี่ยไม่ได้มีโอกาสได้ออกไปถ่ายภาพถ่ายวิดีโอ ข้างนอกเลย อยากให้ผมเนี่ยออกไปถ่ายวิดีโอแบบ cinematic กลับมา เพื่อที่จะมาพูดคุยบอกเล่าเรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับวงการการถ่ายภาพของเรา ผมอยากทำอย่างนั้นนะครับ แต่ว่าในช่วงเวลานี้ เราไม่สามารถที่จะขยับเขยื้อนตัวไปไหนได้เลย นอกจากทำงานอยู่ที่บ้าน ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอถ่ายภาพทำได้ แต่อยู่ในเคหสถานของเรา น่าเศร้าเหลือเกินครับ หลังจากที่สถานการณ์โควิดมันได้คลี่คลายลงไปแล้วนะครับ ในอนาคตข้างหน้าวันใดวันหนึ่งนะครับ เราคงจะได้ออกไปมีความสุขกับกิจกรรมที่เรารักกับการถ่ายภาพ ถ่ายวิดีโอ แล้วถึงวันนั้นเราคงจะได้กลับมายิ้มได้ และมีความสุขกันอีกครั้ง วันนี้เราอดทนไปด้วยกันนะครับ